สวัสดีค่ะ 大家好 วันนี้นะคะ China by Ann พาเพื่อนๆทุกคนมางานไทยfestival 2025 ค่ะ เป็นงานที่ใหญ่ที่สุดครั้งเดียวที่สถานทูตจัดนะคะ ในแต่ละปีนะคะ ในปีนี้ก็มีคอนเซปต์อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะคะ แต่ว่าเรามาดูนี้ก่อนอยากแนะนำให้เพื่อนๆเห็นข้างหลังค่ะ เป็น ศาลาไทยนะคะ ที่อยู่ตรงนี้คืออยู่ในสวนสาธารณะเฉาหยางนะคะ อยู่ใจกลางกรุงปักกิ่งนะคะศาลาไทยนี่สร้างมา 20 กว่าปีแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือกำลังบูรณะอยู่ เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ครบรอบความสัมพันธ์ไทยจีนสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต 50 ปีนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าในงานจะมีสินค้าอะไรที่น่าสนใจแล้วก็อาหารไทยเนอะแล้วก็การแสดงวัฒนธรรมเด็ดๆนะคะติดตามชมค่ะ